ลองช่วยรดน้ำดู โอ้ โอ้ มันกี่กิโล มันถึงเวลาที่ มูนเมลอนของเราจะได้ออกอาละวาดแล้ว <laughs> ตั้งแต่สปริงเกอร์แตงโมเข้ามายังไม่ได้ทำผลใหญ่กับเพื่อนเลยนะครับ เห็นคนอื่นเขาทำกันไปเยอะแล้วนะ เดี๋ยววันนี้มาดูสูตรผมกัน เมลอนยักษ์ เดี๋ยวผมจะใช้สูตรกับสปริงเกอร์แตงโม อันดับแรกเดี๋ยวเตรียม moon cat ไว้ก่อน เก็บนกฮูกไว้ เตรียมสัตว์ เก็บสัตว์เรียบร้อย เอาไอ้นี่ไปขายครับทีนี้ เอาออกให้หมดเลย โอ้โห มันเยอะมากเลยตรงเนี้ย สามสิบกว่าต้นน่ะ ถ้าเราวาง moon cat ลงไปอ่ะ คือมันติดไอ้นี่แน่นอน มันจะติด lucky นะ เดี๋ยวเราจะเก็บไม่หมด เอ้ย จะหมดแล้ว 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 นอนเต็มเต็มเลยทีนี้ เต็มเต็ม มานี่ โอ้ยไม่เต็มอ่ะ รอดูตอนจะเหนื่อยคือตอนเก็บนะ เวลาแมวมันนอนอ่ะติด lucky นี่คือโอ้โห ปวดนิ้วอ่ะ ติด lucky เป็นร้อยอ่ะ รอดู <laughs> มูนเมลอนนี่ตัวดีเลยตัวติด lucky เลยตัวเนี้ย เอานี่แหละ เน้นๆ ติด lucky แม่งเอ้ย โคตรซวยเลยติด lucky <laughs> อย่าติด lucky ดิ เฮ้ย ไม่เอา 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 lucky อย่าติด lucky ไม่เอา lucky ไม่เอา lucky อย่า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 ไม่เอา lucky ขอละ ขอละ ไม่เอา lucky ไม่เอา lucky เร็ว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 กว่านี้เร็วกว่านี้ อ๋อเร็ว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 บ้าไปแล้วเอาเอาแค่นี้พอ มันบ้าไปแล้วติด lucky เจ็ดสิบผู้ชมคนไหนที่กำลังตามหาสัตว์เลี้ยงใน Grow a Garden หรือว่า ไอ ดี Candy Blossom รวมไปถึงกด game pass ใน map ต่างๆ ผมแนะนำที่นี่เลยนะครับ Nemo Shop นะครับ ฝากด้วยนะ ลิงก์ Nemo อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ รออย่างเดียว สามสิบ นาที Moon Melon อ่ะมันเป็นผลที่แบบ combo กับ Moon Cat ได้ดีมากเลย สมมุติคนดูมี Moon Melon แค่นี้ใช่ไหม แต่ว่ามันติดสถานะแบบเต็มไปหมดอ่ะ แล้วเวลาคนดูเก็บก็วาง Moon Cat ลงไปหลายๆตัว แล้วก็เก็บทีเนี้ย สนุกอ่ะ บอกเลยว่าสนุกขายอ่ะ เก็บก็จุกเดียวคือแบบเก็บไม่หมดสักทีอ่ะ Moon Cat มันใช้ได้กับเนี่ย Moon Blossom ก็ใช้ได้ Moon Mango ก็ใช้ได้ ใช้ได้หมดเลย
One hour later.
ฝั่งนี้เราเก็บไม่หมดเห็นไหม เนี่ยเราเก็บไม่หมดฝั่งเนี้ย เราต้องมาวัดลุ้นดวงกันฝั่งเนี้ย ไม่เป็นไร มันมีหลายต้น <laughs> มันไม่เหมือน Candy Blossom Candy Blossom <laughs> มันมีแค่ต้นเดียว แตงโมมันเป็นพืชที่โตไวกว่าเพื่อนนะ รอ รอน้องเหมียวก่อนแป๊บนึง ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆ มันแค่บางต้นเท่านั้น ในนี้มันเยอะ ในเนี้ยยี่สิบสามสิบต้นนะในเนี้ยไม่ต้องห่วง มันต้องมีสักต้นแหละที่เป็นของเรา มา นอน เอาเลยครับ หยุด นอน น้องเหมียว ขอ ขอร้อง นั่นแหละ สวย นี่แหละคือสิ่งที่พ่อต้องการ เก็บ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 โอ้กระเป๋าเต็ม ไม่เป็นไร บึ้ม เย็น เออ อย่างน้อยก็มาแล้ววะ <laughs> ติดแล้วครับ คุณผู้ชมครับ สูตรนี้ผมไม่ทำให้ผิดหวังครับ อ่า มาครับ สูตรนี้ผมไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังแน่นอน กี่ร้อยโลครับผลนี้ โอ้ ข้อผิดพลาดคือผมลืมขายของก่อน แล้วผมค่อยออก ผมผิดพลาดตรงนี้นะ TikTok เตือน what the fuck <laughs> สตรีมนานเกิน TikTok เตือน ก็ถือว่าใหญ่แหละ เออเดี๋ยวรอโต รอโต ถ้างั้นรอโต <laughs> เดี๋ยวรู้กี่กิโล ขายเอาก่อน กระเป๋าเต็ม ห้าล้าน ผลได้ผลนี้ <laughs> เดี๋ยวผมภูมิใจแล้ว พอใจละ เล็กๆมาอยู่นี่ เล็กๆอ่ะ ฝั่งนี้ให้พี่ใหญ่เมลอนเขาเดิน อ่ะ พวกแมงโก้มาอยู่ตรงนี้ โอเค มา <laughs> นี่ยังโตไม่สุดนะครับ <laughs> ผมว่าทะลุแมปอะ <laughs> โอ้ มีทะลุแมปนะครับ ผลนี้ <laughs> เออ สปริงเกอร์แตงโมทำงาน ผมว่าถึงนี่ไหม ถึงนี่ไหม อ่ะ เดี๋ยวรู้ อ่ะ เดี๋ยวช่วย ลองช่วยรดน้ำดู โอ้ โอ้ มันกี่กิโล คุณผู้ชมครับ นี่เพียงจุดเริ่มต้นนะครับ <laughs> อ่ะ เอาไปอีกสักจึก พรึบ มับเขาให้ โอ้ my god ทะลุแมปครับ โอ้ มันใหญ่จริง ใหญ่มากๆ โอ้ กี่กิโลวะเนี่ย โอ้ โอ้ ยังไม่สุดนะ <laughs> เนี่ยฐานมันอยู่ตรงเนี้ย <laughs> โอ้ ผมกลัวผมหยิบ ผมกลัวผมพลาดนะครับ อ่ะ ผลนี้คือผลที่สำคัญของเรา อ่ะ <laughs> โอ้ สุดจัด ตึงเปี้ย เตรียมใจไว้ก่อน อ่ะ ถือหัวใจไว้ เดี๋ยวพลาด เดี๋ยวพลาด ต้องถือใจไว้ก่อน โอเค โอ้ เบิ่มเบิ่มครับ คุ้มค่า คุ้มค่ามาก ใส่ใจได้ยัง ยังไม่ได้นะครับ ต้องรอโตเต็มที่ก่อน อู้ มันใหญ่จริงๆ มันใหญ่มากๆนะพี่ ถึงนี้เลยเนี่ย <laughs> โอ้ รดน้ำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพลาดนะ เดี๋ยวเราพลาด ขนาดไอ้พวกนี้ก็ยังโตไม่เต็มที่เลย พวกนี้น่าจะลูกสัก เจ็ดสิบแปดสิบโลได้ไหมพวกนี้ ใหญ่จริงๆ ใหญ่มากๆ โอ้ กี่ร้อยโลวะเนี่ย <laughs> ผลเดิมผมที่ผมทำไว้อะ ร้อยแปดสิบเกือบสองร้อยโลอะ โอ้ มา เบิ่มๆดิ ยังไม่ได้นะครับ โอ้ ใหญ่จริง <laughs> โอ้ ถ้าเก็บบัฟดีๆเนี่ย ทำราคาได้สูงมากนะครับ ปั๊มแทนแคนดี้ยังได้อะถ้าจะใหญ่ขนาดเนี้ย ยังไม่เต็มที่นะครับ ยังไปได้อีกนะ โอ้ เบิ่มมากๆ ใหญ่เท่าสวนน่ะ ผลนี้ผลเดียวใหญ่เท่าสวนนะ หมดยัง อ่า ใส่ใจได้แล้ว ปักใจไว้ก่อน โอเค ปลอดภัยแล้ว ผลนี้ โอ้ ใหญ่แบบเบิ่มเบิ่ม เหลือจะเชื่อนะ สูตรนี้ตึง เบิ่มเบิ่ม <laughs>